แม่ครับเขาบอกขี้เกียจจะสันหลังยาวแม่ครับเขาบอกขี้เกียจจะสันหลังยาวแม่ครับเขาบอกขี้เกียจจะสันหลังยาว แม่ครับเขาบอกขี้เกียจสันหลังยาว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมอะไรวะ เกมอะไรวะลืม
สตาร์เบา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 
มาอยู่กับผม Gunnerism นะครับกับคุณ ต้องแนะนำตัวเองครับคนนี้
ครับจระยาวจากจระยาวทีวีครับผม เอ้ย
Gunnerism ครับผม
เอ้
ไป
ยพี่กันมีเหล็กไหมในตัว
วันนี้เรามาทำอะไรกันดี ในเหล็กแหละเอ้ยในตัวแหละครับมีหมดมีอยู่หนึ่งก้อนนะครับผม
ฮะ
มีอยู่หนึ่งอันนะครับ
อ๋อมันอยู่ที่ผมนี่หว่า ใส่เข้าไปในเนี่ยใส่เข้าไป
ใช่ ใส่เข้าไปในนี้ฮะ นอนอีกอะเป็นอะไรกับนอนนักหนาวะ
แล้วก็กดครับ
โอเคใส่เข้าไปแล้วฮะ
เดี๋ยว ต้องคราฟธนูด้วย
คาธนู
ผมได้ธนูแล้ว
ครับได้เหมือนกันนะครับ
เราจะได้แบบล่าสัตว์
ครับ ล่าสัตว์
ตัดชีวิต
ตัดชีวิตใช่ไหม
<laughs> เอ้ยธนูมันดู นี่ มันต้องง้างต้องง้างต้องง้าง
จึก <laughs> โดนหัวพอดี
อ้าวเริ่มนอนทำไมวะเนี่ย
อ้าวนอน โอ้ยิงอย่างแรงอะ นี่พาเทฝึกธนู
เดี๋ยว เราจะเจอฝนกดอีก
เออว่ะ ทำเลยหลังคา งามๆนี่
รู้สึกว่ามัน
มีแบบยึกยักใช่ไหมแบบศิลปะ
ไม่พลาด ตรงนี้ต้องไว้ประตู
ไม่กลัวบ้านสันหลังยาวสวยอยู่แล้วนะฮะชื่อก็บอกแล้วว่าจะออกมาสวยแค่ไหนสันหลังยาว
ใช่ เป็นบ้านที่แบบขี้เกียจมาก
มักง่าย
ประตูนี่ทุบออกไป
เอ้ยประตูน่ารักจะตายประตู
มันเล็กไป แล้วมันทำไงมันเป็นแบบสองอันวะ
เดี๋ยวพี่เวลาสัตว์ให้น้อง ยิงใส่หัวมันเนี่ยครับ ไง อุ๊ย ไม่ถึงกูหรอก
มันแม่นนะมันแม่นนะ
เนี่ยอ้าว ลงไปทำไมล่ะครับโอ้โหรู้ดีอะเนี่ย โอ้ยแม่งใกล้ไปแล้ว
อ่ะแล้วผมคราฟประตูเฮี้ยนี้ทำไมแกวะ
เฮ้ย โอ้โหโอ้ ไงโอ้โห
เขาทำอะไรของเขาอะ
เรื่องหล่อยขอให้บอก นะทำอาหารกินกันดีกว่าครับ
ทำไมตัวพิกันมันค้าง
อ๋อที่ ค้างเหมือนกันนะแสดงว่าแหลกครับผม
อ้าว
โอเค เราจะต้องสร้างเตาเผาเพิ่มอีกสักอันนะเนื่องจาก
ผมตัดไม้ไม่ออก
<coughs> ตอนนี้ค่อนข้างจะแหลกนะนิดหน่อย
มันไม่ได้แหลกหรอก
ทำไมฮะ
ตัดไม้ไม่ต้องใช้ pickaxe ตัด
โอ้เวรกรรม <laughs>
ปวดหัวเลย เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องทำบ้านชั้นสองด้วยไม่ได้
นี่อะไรฮะยกหน้าที่เป็นหน้าที่คุณกรีนนะออก
กระโดดไม่ขึ้น กระโดดไม่ถึง
ตอบแล้ว ต้องต่อฮะ เอ้าแล้วไปไหนแล้ววะไอ้แคมป์ไฟเนี่ยอ๋อต้องโตคาร์บ
ได้แล้ว
โอเคเขาออกมา
เดี๋ยวต้องคราฟบันไดด้วย
Campfire Furnace อีกสักอันหนึ่งครับ
บันไดอยู่ไหนวะ
นอนอีกอะกู กดนอนตลอด
อ้าว
อะไรครับ
ครับบันไดแล้วบันไดหายไปไหนวะ บันไดอยู่ไหน
บันได ไหนมาอีวางยากจังเลยนะครับโอเคอาจจะต้องทำให้มันเรียบก่อน
แล้วก็ไปวางชั้นบนดิ
อืม
เอ้าบันไดอยู่ไหนวะ
ขึ้นไปถึง
อ๋อนี่ไง
เอาละฮะสร้างบันไดขึ้นมาครับ นี่
เดี๋ยว
ไอ้ยา
รู้สึกว่าบันไดมันเละ
<laughs>
เดี๋ยวทุบออกก่อน้
โอ
ทุบออกก่อน
บันไดมันดีจริงๆเลยอ่ะ หัวติดเนี่ย ไหนสร้างเนี่ยครับอ๋อนอนเลย
เอา
แม่งเกมนี้นี่ง่วงน่าง่ายมาก นะฮะนี่ไงโอ้โหบันไดเขา เนี่ย test ตรงนี้น่าจะต้องตัดออกสักหน่อยนะ
พี่กันทุบราคาออกหมดเลย
ทุบออกให้หมดเลยเหรอฮะ
ทุบออกหมดเลยมันทำเป็นแบบ เป็นแผ่นบางๆได้
อ๋อเขาใช้ pickaxe ขุดเหรอเอ้ยขุด
ใช่มันต้องใช้ pickaxe เป็นไม้ประเภทใหม่
อ๋อ แปลกดีเหมือนกันนะครับนี่
แล้วจากนั้นเราก็ใช้บันไดทำเป็นชั้นเป็นชั้น
เรียบร้อย อ๋อจะได้กระโดดขึ้น
มันกระโดดข้ามได้
อืม
<coughs> รู้สึกว่าบ้านมันรูปทรงแปลกๆนะ
<laughs> ไม่เป็นไรอาร์ตดีครับ เจ๋งดี ไม่เจ๋งนี่ทำไม่ได้อะบ้านอย่างเงี้ย วางตรงเนี้ยแหละครับวางริมๆหน่อย ไงทำอาหารก่อน
อ้าวไม้หมด
ไม้ ผมมีไหมเนี่ยอ๋อมีอยู่ กด ครับวูดแพง
ผมได้เหล็กแล้วมันมี quest อยู่นะ
โอเค อ้าวทำแล้วไปไหนหมดละ
เดี๋ยว ผมว่าเราโต๊ะคราฟขึ้นบนบ้านดีกว่า
อ้าวไปไหนวะวูดแพง
อยู่ในช่อง1 ถึง 0หรือเปล่า
1 ถึง 0ไม่มีแฮะ
ไม่มีอ่ะ
อืม เอางงแป๊บ หายเฉย
ในช่อง1 ถึง 0ไม่มี wood plank อ่ะ
ไม่มีอ่ะ
กด I แล้วมันจะมีรูปกระเป๋ากับรูปอะไรข้างๆกระเป๋าลองไปดูอีกงานหนึ่งอ่ะ เผื่อจะมี
เออว่ะ เต็มเลย
แล้ว
มีต้อง
เนื้อเขาให้ไปใส่กับแคมป์ไฟ
เอาเหรอเออว่ะลืม
มันใส่กับไอ้นี่ไม่ได้
<laughs> อย่างมั่วครับ นี่ล้อมผนังให้ฮะของเยอะไง
ของเยอะของเยอะ
เออมีเยอะแยะครับ
โดมาหมดเลย
ไม้ เออโดอย่างเดียวไม่เคยตัดเอง นี่ไงโอ้งดงามมาบ้านเรา
ผมคุกให้แล้ว
ของเรา คุกให้แล้วด้วย
ใช่
<laughs> เหมือนเป็นหมาเลยแม่งคุกแล้วไปแดก
คุกข้าว
แมว เสร็จแล้วใช่ไหมครับโอ้โห กีนี่เป็นแม่สีเรือนที่ดีนะนี่
ใช่หนูแรดค่ะ
หนูแรดค่ะ ไอ้นี่ของคาบแล้วอ่ะ
แรด
เอ้าโอ้โหแค่จะตีอันนี้เองปะโถ หน้าที่ของคุณก็คือซ่อมนั่นเองนะ ที่ผมทำลาย
เป็น เขาเรียกว่า
อ้าว
อ้าว
วางใส่หัวเลยนี่
เป็นวิศวกรและแม่บ้านในตัวเดียวกัน
บ้าน ผมนี่เป็นเจ้านายครับ <laughs> ไม่ต้องทำอะไร ไม่ใช่แหละขี้เกียจนะ ไม่ใช่ขี้เกียจ ทำให้เป็นมากกว่า
เดี๋ยว
ผมมีทอชอยู่อะเดี๋ยวปัก
Wooden Support คืออะไรวะ ไม่เคยใช้
เอ้าโอ้โหกูก็ปักใหญ่เลยสิเอ้านั่นไง สว่างนะบ้านเนี่ย
<laughs>
อี
อันนี้มันใช้ทำอะไรวะ
อาจจะเป็นไม้ดามอะไรอย่างงี้ ดามอะไรฮะ
อ๋อนี่ไง
อืม <coughs> ให้มันไม่ตกนั่นเองไง
ผมรู้สึกว่ามันพลิก
พลิกอะไรครับ
พลิกไอเนี่ย
พลิกด้านนะครับ
มันพลิกได้เนี่ยแต่มันพลิกตัวไหนวะ
กด R กดอะไรมีไหมกดหมุนมั่ว เฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้วโอ้ยกิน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  โหสัญญาณแบบวิงวิงวิงอะครับ
โอ้ เอาผมก็จะโอ้โห
โอ้แดกทันนะ
ผม นึกว่าของผม
อ๋อเหรอมันของมึงกันได้ยินอ่ะ วิ
ได้ยิน
เยี่ยมไปเลย
เดี๋ยวมันมีแบบ
แสดง
ปุ่ม control นะไม่มีบอกด้วย
งับ
ผมว่าเราอาจจะต้องมั่วกันเอาเอง
อร่อย ไล่กดไปทางคีย์บอร์ด
อ้าวอันนี้ทิ้งไม่ใช่
ออกไปสำรวจป่าสักหน่อย
ให้มันกด
ตอนนี้เรา ฮะ
ตัวไหนช่างมันเถอะ
<laughs> ไม่กดแม่งเลยใช่ไหม
เดี๋ยวค่อยไป Google เอา
เอานอน
ผมรู้สึกหิว
เอ้า
มีเนื้อไหม
หมดแล้ว
ฝนกดตกแล้วฝนกด
ฝนกด
เราต้องอยู่แต่ในบ้านแล้วนะจุดๆนี้
ทำไม monster ไม่โดนฝนกดวะ อ๋อมันกินกระดาวแล้วเปิดเข้ามาทำไมแม่ ยินดีต้อนรับครับ
โอ๊ ย
ทันมันขึ้นมาไม่ได้ด้วยเหรอ ตายแล้วเหรอ
มันขึ้นมาแล้วเนี่ย
เอ้าแหลก โอ้โห
ยืนข้างบ้านก็โดนนะฝนกด
เดี๋ยวออกไปดูสักหน่อยเนี่ย
ไม่ยืนตรงเนี้ย
ทำไมมันโดนวะ โอ้โหมันเข้าถึงเกาะกัดก่อนถึงไม้
ไม่เราไม่ได้วางพื้นหลังจนหมดหรือเปล่า
อ๋อเดี๋ยวผมวางให้อะผมมีของเยอะ
วางทับไปอ่ะ
เลย เลยไปนิดนึงไงไม่เป็นไร
ไม่โดนละแสดงว่าใช่อ้าวเขา
โอ้โหยังไม่หมดนะแสดงว่ายังไม่หมดนะ
<laughs>
ยังมีอีกนะครับแถวนี้
แม่งฝนกดสาดเข้ามาในบ้านด้วย
โอ้ ไงที่อย่างเงี้ยไม่เป็นไรครับนี่
ยืนรับฝน โอ้ยโอ้ย
อะไรวะแหลกก็ตอนแรก
นอนแล้วนอนแล้ว
ถึงกันนอนพร้อมกันเลยทีเดียว
เกมนี้ถ้าใครเคยดูของผมนะผมจะ cast ไป6 part แล้ว
6 part นะถึงไหนแล้วฮะ6
ใช่
part
ถึงไหนไม่รู้จะไม่ได้เซ็กไป
แค่
sector B แล้วมั้ง
นี่ sector B ชอบเซ็กกันสิครับ
ใช่แบบ ฟินทุย
<laughs> เฮ้ย
แล้วใครยังไม่รู้ความลับนะฮะพี่การขอผมเล่นเกมนี้ตั้งแต่
มี
sub เท่าไหร่นะ
<laughs> ประมาณ60ได้ครับ
<laughs>
เอ้ยผมไม่ได้ขอนะฮะโอ้โหคุณกีนเขามาถึงที่เลยฮะผม cast ไป1 part นะครับ
อ๋อ
เล่น
ชวน
ไหมครับ
เล่นด้วย
เออ เล่นด้วย
มัน
<laughs> ตอบซะอย่างดีอะเอาดิครับโอ้โห เงียบ
มันไม่มีเพื่อนเล่นมันเลยต้องหาคนเล่นแต่ตอนนั้นมัน co-op ไม่เป็น
แค่ไหน
เลยต้องเงียบๆไว้เงียบๆไว้
<laughs> ผมมันต้อยต่ำ
ไม่ใช่ ผมไม่ได้ยิงอย่าเรียกอย่างนั้น
<laughs> แต่ <laughs>
ผมแค่ขี้เกียจเท่านั้นเอง
ขี้เกียจ ยาว
นอนแป๊บ
นอนด้วยครับ
มันจะได้สันหลังยาว เมื่อไรฝนมันจะไปผมว่าไปดาวผมกันดีกว่า
ไม่ครับ เออไปดิ คือสร้างบ้านขนาดนี้แล้วย้าย
ออก กลับ ไม่เดี๋ยวค่อยย้ายกลับขึ้นยาน
โอ้ต้องออกนอกบ้านไปขึ้นด้วยนะ
แล้วพี่การก็เห็นรูปผมตรงหน้าจอทางซ้ายไหม
เห็นครับผม
คลิกแล้ว beam to ship อ่ะ
ว้าบ
นี่มาแล้วก็ลง
มาละ
planet
เยสดูดิงดงามอะ เรือเขานี่เป็นสีเหลือง
โอ้อันนี้ก็ฝนตก
แต่เป็นฝนธรรมดาปะ
ฝนธรรมดา
นี่ครับเมืองครับ
โอ้โหลาวาพี่กันลงไปเลย
ลงไปทำอะไรล่ะครับ ร้อน
<laughs> ตรงนี้เหล็ก
โอ้เหล็กเยอะมากอะครับก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็พอสมควรนะ
ตัวอะไรอ่ะน่ารักจุงเบยข้างหลัง
<laughs> แม่งเป็นขนขนปุยปุย ขยุกขยุยดิ้นไปดิ้นมา
<laughs> ดินไปดินมานี่ใช่วะ
นานที่ไหน ทำไมมันขุดถี่กว่ากูอีกวะยิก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 
ไม่รู้ดิ แรดค่ะหนูแรด
แรด
เฮ้ยมันขูดไม่ออกว่ะ เออโอ้ยแล้ววะโอ้ยโอ้ยตายเลย
เอาตายแล้ว
ตายเลย
โอ้มันแรงมากเลยเนี่ยลาวา
โอ้โห
กันนอนไปเลยทีเดียวอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยไอตัวบุกปุยนี่มันเร็วมากฮะ นึกว่าจะไม่มีพิษมีภัยโอ้โห
ผมกลับมาเป็นลูกเจี๊ยบอีกครั้ง
กลับมาเป็นลูกเจี๊ยบอีกแล้ว
พี่กัน
อุ้ยอุ้ย
อยากลองไหม
อุ้ย อะไรฮะ
อยากลองลงไปบ้างไหม โอ้ยอะไรเนี่ยเสือ
แม่งยังโหดนะเสืออะไรก็ไม่รู้
หรือ เสือหรือจิ้งเหลน
เสือพันจิ้งเหลนโอเค
นี่ต้นไม้นี่ตัดแล้วจะได้ไฟเบอร์ทำ bandage ตายซะ
คือแม่งตัวเป็นจิ้งเหลนนะฮะ หน้าเป็นเสือแต่ว่าร้องเป็นม้า
ต้นไม้นี่ทำ bandage ได้
ทำเป็นเดทได้นะ ต้องลองครับต้องลองครับ
มันจะได้ไฟ เอ้าเฮียไม่ได้เว้ย
เอ้า
เอานึกว่ามันได้ไฟเบอร์
เกาะหน้าตะกี้นี่
<laughs> พี่กันมีไม้เกียร์ในตัว
อ่า ไม้ธรรมดาแหละครับ ไม้ธรรมดามีประมาณ32อันครับ
มาแล้วไอ้ปุกปุยมาอีกแล้ว
มันเร็วนะมันเร็ว
พี่กันคราฟโต๊ะคราฟได้ไหม
น่าจะพอได้อยู่
ไอ้ตัวนั้นมันไม่ทำเรา
เอาเหรอผมเห็นมันเป็นหมูว่าน่ารักดีนึกว่าจะมีอะไรให้กินนะ
โต๊ะคราฟโต๊ะคราฟ
อ๋อตัวผมมีอยู่แล้วครับโอ้โหผมเตรียมพร้อมไหมฮะ
วางวางวางแล้ว
ไปเลย
เดี๋ยวผมดูแป๊บ
แล้วอะไรครับ
อ๋อมันต้อง craft ไปนี่ก่อน Metal Work Station เพื่อให้เรา เฮ้ยใช่ป่าวะ
Metal Walk Station น่ะ
อ๋อเราต้อง craft ไอ้นี่ Iron Anvil
Iron
เดี๋ยว
ไปตีดาบตีอะไรอย่างเงี้ยล่ะ
มันเอาไว้ตีพวก อาวุธที่เป็นเหล็กเป็นอะไรได้
อืม
หลังๆมันจะมีสว่านด้วย
เยส
มันจะไม่ใช่แค่
จบ
pickaxe แล้วมันจะแบบเจาะด้วยความเร็วสูง
แหมสุดยอดไปเลยนะฮะ เฮ้ยเหล็กอีกแล้วครับโอ้โหของเขาเร็วมาก <laughs> ยอมแบบ
ไปแล้วผมกลับยานพิกันละ
อ้าวอ้าว
ลงไปดูบ้านต่อ
ทำไม อ้าวย้ายเหรอครับอือ
ฝนมันหยุดตกแล้ว
หุย เอาหมอเอาหมอ
มีการว่าของพี่กันกดลูกศรขึ้นมาเลย
ครับผม แล้วก็ย้ายไปบ้านตัวเองอ๋อย้ายมาแล้วนี่ โอเค เยสโอ้โหของเขาแม่งเตรียมพร้อมสัตว์อ่ะ เดี๋ยวผมเอาเหล็กไปหุงบ้าง
นี่ไง Silver Pickaxe <coughs> อ้าว ไหน Iron Pickaxe ไม่มีเหรอวะเนี่ย
ต้องใช้อะไรอ่ะเนี่ย iron bar นะฮะ Thunder Punch
มันต้องใช้ตังค์ด้วยอ่ะ
โอ้ไอ้ตังเหลืองๆอะไรครับคุณมีเท่าไหร่อ่ะ
133
133เยอะกว่าผมอีก อืม โอ้มีทั้งแพลตินัมมีทั้ง silver เลยนะครับโอ้โหสุดยอดไปเลยนะ
ต้องเอาเหล็กที่ขุดได้มาเผากับไอเตาเนี่ยแล้วมันจะได้ iron bar 10 ชิ้นได้ iron bar 1 อันมั้ง
อืม
โอ้ยได้5 อัน2 ต่อ 1แสดงว่า
เย่ complete ครับ
เดี๋ยว
แต่เราต้องหาเหล็กเยอะๆนะโอ้โห ทำได้อย่างเดียวเคียวเกี่ยวข้าวนั่นเอง iron block โอ้โหมีเกาะด้วยครับ ต้องใช้ iron เยอะมาก
นี่ อาวุธภูมิใจนำเสนอ
เจสอะไรฮะไหนไหนไหน
ขวานบาบาเลียน ทำอะไรได้บ้างวะ
ฟันอย่างเดียวอะ
ต้องลอง
ขวานบาบาเลียน
แบบขวานโบราณ
คาบได้ครับ ต้องใช้ตัดไม้หรือใช้ต่อสู้
ใช้ต่อสู้โอ้ทุบที่ครึ่งหลอดเลย แรงวัก
เออ
พี่การเห็นไอ้นี่ไหมในไอ้ครับอาวุธอะ
อะไรครับ
มีดอันแรกอะ Hunting Knife อะ
ครับอาวุธเหรอ่ะ
<coughs> ถ้าเราคราฟ Hunting Knife เวลาเรา ฟันพวก สัตว์ประหลาดอะเราจะได้เนื้อด้วย
ได้เนื้อ อื
แล้วมันถือโล่ได้ด้วยนะอันนั้นอะ
ม Hunting Knife ใช่ไหม
ถ้าคราฟพร้อมโล่แล้วก็ ไว้โล่เอาโล่ไว้คลิกขวาเอา ดาบเอามีดไว้คลิกซ้ายเวลาคลิกขวามันก็จะถือมีดถือโล่กัน
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับ Understand อะไรครับ ผมยังเล่นไม่เคยถึงขนาดเนี้ย
ตอนนี้ภารกิจมันให้ทำอะไรวะ
ให้คราฟไอที่เป็นจานดาวเทียมครับ
อย่าเพิ่งคราฟเลยเชื่อผม
ผมเคย เห็นแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ถ้าเรายังไม่พร้อม อย่าเพิ่งคราฟมันเลย ว่าเราออกหาของดีกว่า
ครับโดยเฉพาะเหล็กนี่ขาดแคลนอย่างมากเลย
เดี๋ยวผมขอลองขวานใหม่โอ๊ยสองทีตาย
เย้จังโหดนะครับ
ยอบรอยเดี๋ยวมันตัดต้นไม้แล้วตัดไม่ได้วะ
<laughs> เฉพาะต่อสู้เท่านั้น
เป็นขวานที่กากมาก
อันนี้ดูเหมือนจะเป็นทองแดงหรืออะไรสักอย่าง
ทองแดงทองแดง เอาไปทำ copper bar แล้วทำเป็น copper pickaxe จะขุดได้เร็วมาก
อืม
แล้วก็ขึ้นเป็น gold เป็น diamond
แล้วมันก็แหลกอยู่อย่างเงี้ยฮะผมไม่รู้ว่าผมขุดถึงไหนแล้วเนี่ย
ผมก็เห็นยืนค้างๆอยู่
โอ้ โอเค ของเข้าตัวสิครับ
เข้าหมดแล้ว
<laughs> มันแหลกอะ โอ้โหคุณอยู่ดีคุณก็ว้าไปเลยอะครับ หายตัวไปกระดอกไม้
ทำไมฝน ดาววิกันมันมีแต่ฝนกดวะ
<laughs> โหดเนี่ยดาวผม เป็นดาวโลกไม่ใช่เหรอเนี่ยผมเป็นเผ่ามนุษย์นะเนี่ย
อ้าวไม่ใช่ลิงเหรอ
อาจจะแบบ ก็อ๋อเหรอมันแยกลิงกับมนุษย์ด้วยเหรอผมนึกว่าลิงกับมนุษย์อันเดียวกันอ๋อผมเป็นเผ่าลิงครับ
มัน มีแยก
โหเจ็บปากมากตอนนี้ร้อนในแดด
ต้องเอาน้ำแข็งประกบปากมันจะได้หายร้อน
โอ้โหสำนักไหนวะเนี่ย เอาเลยฮะ คนมีอาวุธเทพนี่ต้องไปลุยฮะ
แล้วเราไปฝั่งนู้นดิ
เข้าคนละด้านนะครับ ไง
โอ้ยสามตัวสามตัวสามตัว
โอ้โหโอ้โห
สามตัว
อยู่กลางดง
เจ็บเจ็บ
อืม
ตายตาย ตายอย่างนี้ตายกินแบนเดดแป๊บ
กิน <laughs> ไม่พันเหรอวะมึงกินเข้าไปติดคอเหรอวะ
ไอ้ทำไมมันเอาชนหน้าแล้วก็หาย
<laughs>
เฮ้ยหัวไชเท้าเอาเก็บไปปลูกได้
อืม
เฮ้ยทองทอง
อ่าฮะอ่าแย่งกันขุดทองครับ ของโปรด
ทองทอง ทอง ข้างหลังอะ ผมจัดการเองโอ๊ยทีเดียวเลยเฮ้ยทีเดียวหมดหลอดแต่ไม่ตาย
ตอนนี้ผมยังไม่เห็นเลยว่ามันจะวิ่งมาหาผมอะตอนมันแหลกไง
นึกว่ามันเป็นอมตะ
โอเค
เฮ้ยทะเลทราย ตรงนี้จะขุดได้ง่ายมาก
ทะเลทราย ไหนครับไม่เห็นทะเลเลยเห็นแต่ทราย <laughs> ไม่ใช่
โอ๊ย
มันจะบอกกระโดดรถเต้นเลยนักหนาวะไอ้ตัวนั้น
ขัง ที่ได้ทรายถ้าทรายแบบเนี้ยเฮ้ยกล่องสมบัติ
เปิดดิฮะ
เก็บแล้วโดแล้วโดแล้วโดแล้ว
เอ้า <laughs> มี
ขุ ดไปไว้บ้านได้นะ
อ๋อโอเคฮะ
เอาไปไว้แบบ เอาพิการเอาขวาน
เยส โอ้โห ไง ช้าๆได้พาเล่มงาม ขอลองเลยฮะแหลกนะครับรอแป๊บนึง รอหายแหลกครับ อ้าว อะไรวะงง
โอ้โหทีเดียวเลย
ไง ไง
เจ็ดโด
หมดนะฮะแต่ช้ามากเลย
ขวานโหด
เอาละฮะ เหล็ก ช่วยกันโดครับ เออมาแถวทะเลทรายก็ดีเหมือนกันนะมันเร็วดีครับ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ยโหโห
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
โห โอ้โหมันเป็นครึ่งสายฟ้า
โอ๊ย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 จะตายแล้ว
โอ้โห โอ้ยังโหดอ่ะ
ผมกลับบ้านแล้วผมไปแล้วผมกลับแล้ว
<laughs> ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
วิธีกลับง่ายๆฮะขึ้นยาน
ขึ้นยาแล้ววาร์ปลงมาใหม่
ไปยานพิการแล้วก็วาร์ปลงมาใหม่
เออดีว่ะเฮ้ย มี skill warp ติดตัวเนี่ย อ่ะเปิดดีครับประตูครับ
นอนละ
นอนไม่ปิดประตู
โจรขโมยโจรเข้า
อ่านอนสบาย
เมื่อกี้เราขุดแต่ของเราไม่ได้เอาไม้เลยนี่หว่าเอามี
ทำอะไรได้บ้างแล้วตอนนี้ ดูเหมือนจะไม่ค่อยได้อะไรมาเท่าไหร่เนี่ย
ผมน่าจะ เดี๋ยว ผมได้เหล็กมาเยอะอยู่
ได้มาอันหนึ่ง
จบเลย
เอา มาใส่รวมกันเนี่ยแหละ
เฮ้ยแล้วลังอยู่ไหนแล้ววะ อ๋อนี่เลข3เราสามารถเก็บของในนี้ได้
ลัง เยี่ยมเก็บทองแดงครับเก็บทองไว้ครับ iron bar คาร์ bandage
ตอนนี้ได้อะไรมั่ง
ชวิง
พี่กันมีทองแดงไหม
อยู่ในกล่องครับมีอยู่แค่นั้น
เอาทองแดงยัดไปในเตานี้เลย
ตอนนี้เริ่มหิวแล้วฮะ
ผมว่าเราต้องออกล่าสัตว์
อ๋อผมมีเนื้ออยู่อันหนึ่ง
ผมไม่มี โอเคผมคราฟมีดดีกว่า ผมอันยังใหญ่
โอ้โห ตอนแรกกูดูนึกว่าจะเหมือนอีโต้อะไรเงี้ยมันใหญ่ไปไหมวะ ใหญ่มากครับ ใหญ่จนน่าตกใจกันเลยทีเดียว
แล้วมันต้องมีโล่เดี๋ยวโล่ต้องคราฟวูดแพง
มีดนี่ใช้อะไรบ้าง ใช้ iron bar 10 อัน ต้องไปหาเหล็กเพิ่มนะฮะ ฝนอีกแล้วฝนอีกแล้ว
ฝนกด
ปิดประตูครับ เยสมีโล่ด้วยฮะ
นี่กดกันแล้วฟันได้
นี่ โอ้เจ๋งว่ะ
แต่ฝนกดก็ทำอะไรไม่ได้
<laughs> ไม่มีหมวกให้ใส่เลยครับหมวก
มันต้องคราฟอ่ะ
อ๋อหมวกเหล็กหมวกอะไรกันเนาะ
อืม
โอเคครับฝนตกนะครับดังนั้นเราก็มาปิด part กันเลยดีกว่า <laughs> เร็วใช่ไหม
มันต้องปิดแล้วแหละ
อย่างเร็วอะเล่นแป๊บเดียวเองเกมนี้แม่งเพลินจริงอะ
อืม มันได้เรื่อย
ใช่ พี่แค่แม่งดาบเท่ชอบจริง
ๆโอ้ย อันใหญ่ <laughs> อันใหญ่มาก
เออตอนแรกนึกว่าจะเป็นแบบอันเล็กๆนะเห็นแม่ง hunting
แต่มันฟันได้รัศมีนิดเดียวอ่ะ
ใกล้
มี กดกันได้ด้วย โอเคจบ part ดีกว่า
ๆครับผม
พี่กันกล่าวเลย
ครับงั้นเอาไว้เจอกันนะครับสำหรับ part นี้ก็คร่าวๆนะครับในการหาของนะฮะ part หน้าก็หาของนะ part ต่อไปอีกหาของ
<laughs>
<laughs> ก็เดี๋ยวเตรียมย้ายดาวแล้วอาจจะมีอะไรที่ตื่นเต้นมาก
เดี๋ยวมันอาจจะมีแบบหา skill ด้วย
ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับระหว่างโปรเจกต์ของผม Gunnerism กับสันหลังยาวนะครับเย
ครับผมถ้าเกิดว่าเดี๋ยวถ้าในพวกมีใครมีเกมอีกก็อาจจะเข้ามาร่วม
้ ใช่ครับมากันเยอะๆนะสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้
แล้วก็แหลกกันใช่ไหม
โอเคครับไปเจอกันนะครับสวัสดีครับ
ครับผมอย่าลืมนะครับถ้าขี้เกียจจะสลักยาวบ๊ายบาย มันต้องปิดด้วยสโลแกน แล้วอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ